โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ช่อง Rollyyoky CH นะครับ วันนี้นะครับ พวกเราจะมาทำ motion blur ใน Adobe Premiere Pro นะครับ มีตัวอย่างให้ดูเราไปดูกันเลย เห็นไหมครับ เวลาเราทำมันก็จะแบบเฟิบดูแบบ smooth ขึ้นใช่ไหมครับ เรามาดูกันเลยวิธีทำนะครับ อันดับแรกขอลบ sequence พวกนี้ออกให้หมดก่อน ตัวเช็คออกนะครับ ให้เรานำไฟล์วิดีโอมาใส่ปั๊บ ผมขอเลือกเป็นวิดีโอ black screen นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามากดพิมพ์ตัวหนังสือนะครับ ผมเขียนช่องผมนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ เราจะมาสร้าง motion ให้มันก่อนนะครับ ไม่ดีเขาเรียกว่าเป็นการสร้าง animate นะครับ ก็มากดตรงนี้ position นะครับ เฟรมแรกดูตรงนี้นะครับ คีย์แรกของผม เริ่มแรกผมจะให้มันเป็นอยู่ตรงประมาณขึ้นไปนะครับ position เลื่อนขึ้นไปข้างบน ปั๊บขึ้นมาอย่างนี้ถูกปะครับ กดตรงนี้รูปนาฬิกานะครับ Toggle Animation นะครับ กดปั๊บหนึ่งครั้ง จะเป็นการล็อก Scale Animation ไว้นะครับ จากนั้นก็เพิ่มมาอีก 3 เฟรมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 17 18 ประมาณ 18 เฟรมนะครับ อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมจะสะดวกเลยนะครับ ผมลองแบบนี้ดีกว่า แล้วก็ลากมันลงมานะครับ ฟืบให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ กดปล่อย จะเป็นการกำหนด keyframe ขึ้นมานะครับ แล้วมากดเล่นดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีความแบบ เฮ้ย อะไรวะ แม่งกากว่ะ แบบ แค่เลื่อนลงมา มันจะไปทำอะไรได้วะ ถูกปะครับ แล้วก็มาดูกันเลย <coughs> ให้เรามากดตรงนี้นะครับ ปั๊บ คลิกขวานะครับ ตรง temporal interpolation นะครับ ไม่ตอนแรกอาจจะงงใช่ไหมว่าหน้าต่างนี้แม่งมาจากไหนวะ หน้าต่างนี้แม่งมาจากไหนวะ ถูกปะครับ หน้าต่างนี้มาจากไหน ก็อยู่ตรงนี้เลยครับ มันจะซ่อนอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ตอนแรกจะปิดอยู่นี้ใช่ไหม ให้เรามากดตรงนี้ ปั๊บ เปิดมาจะเป็นอย่างนี้สำหรับคนที่ไม่มีนะ แล้วก็มาดูกันเลย แล้วเวลาซูมเข้าสมมติว่ากดลบกับบวกนะครับ ลบกับบวก เลขเป็นลบแล้วก็บวกทางข้างๆของ backspace นะครับ ก็มาดูกันเลย ต่อมานะครับ ให้เรามากดตรง keyframe แรกนะครับ ปั๊บ คลิกขวานะครับ temporal นะครับ เลือกเป็น ease out นะครับ Keyframe สุดท้ายนะครับ คลิกขวาเหมือนเดิมครับ แต่อันนี้เป็น ease in นะครับ จากนั้นเรามากำหนดค่ากันนะครับ position กดลากลงมา ผมจะให้มันเป็นแบบตอนในคลิปในไอตัวอย่างนะครับ ก็ เผื่อใครสนใจก็ปั๊บมาอย่างนี้ ลากมาเลยสุดเลยปั๊บมันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ เราก็มาลองเล่นดู เห็นไหมครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ ฟับเห็นไหมมันจะค่อยๆแบบเร่งมาตอนแรกๆฟับแล้วก็หยุดแถวๆสุดท้าย มันจะดูแบบ คลิปเรามันจะดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ แล้วแค่นี้ยังไม่จบนะครับ จะทำให้smooth มากขึ้นกว่าเดิม ให้เรามากดตรงนี้ ตอนแรกเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับ ทางขวาเนี้ยให้เรามาหาคำว่า ตอนแรกจะอยู่แบบนี้ก่อน อ๋อไม่ใช่สิ กดตรงเอฟเฟกนะครับ ตอนแรกเอฟเฟกมันอยู่ตรงข้างล่างนะ ผมจับลากมาไปข้างบนนี่ ตอนแรกเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเอฟเฟกมันจะอยู่ประมาณตรง นี้เออเอฟเฟกจะอยู่ตรงนี้ แต่ผมลากมาไว้ตรงนี้ ลากมันไว้เลย ง่ายดี ไม่ต้องแบบ เออ ไม่ใช่ asset แป๊บนึงนะ จัดก่อน ประมาณนี้ คลิกตรงนี้ transform search คำว่า transform นะครับ เอ้ย เขียนผิด โธ่นี่ไงครับ transform อันนี้กด เผาลงมานิดนึง เดี๋ยวมองไม่เห็น โปรเจกต์นั้น จับมาลากมาเลยครับ ลากใส่ตรง text นะครับ ปั๊บ จากนั้นทุกคนอย่าเพิ่งตกใจว่า เฮ้ย มึงทำอะไรวะ เรากดพับปิดตรงนี้ไปก่อน ปิดตรงนี้ไปก่อน ตรงเรามาติ๊กตรง transform นะครับ ตอนแรกมันยังจะไม่มีนะ ตัวเนี้ย เราลบไปก่อน จับลากมาใส่ Rollyyoky ปั๊บ เห็นไหม transform จะเด้งขึ้นมา แล้วก็จะเปิดหน้าต่างมา ให้เรามาติ๊กตรงนี้นะครับ use composition shutter angle นะครับ กดปิดไป ตรงนี้กำหนดค่านะครับ ถ้าอยากให้มันแบบเป็น slow motion มาเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ motion blur แบบเบลอมากๆ ก็ให้ไปเป็น 360 เพราะมันตันที่ 360 ผมขอตั้งเป็น 260 ดีกว่า กดไป ลองดูนะครับ เห็นไหม เห็นไหม จะมีความแบบฟับ เห็นไหม ฟึบเห็นไหม แล้วเราลองมาใส่ตรง ตอนที่เราไม่ได้กดตรงนี้นะครับ เห็นปะมันจะดูแบบ เฮ้ยแม่งเร็วไปอะอะไรประมาณนี้ แล้วพอเรามาใส่ดูนะครับ 260 ดูความแตกต่างฟ้าเห็นไหม มันจะค่อยๆลงมา ฟ้าความแตกต่าง ลองเล่นดู นี่สวยขึ้น ถ้าเราลองปรับเป็น 360 ดูนะครับ ฟ้าบเห็นไหม ดูแบบความ slow มันดิ ฟ้าบไม่เบอร์โอ้ว้าว เวลาเล่นมันก็จะประมาณนี้ โอเคนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไปข้างล่างคลิปได้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครสนใจโดเนทก็สามารถโดเนทได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ ปิ้ง แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครสนใจเกี่ยวกับเกมนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามแฟนเพจผมได้นะครับ แฟนเพจผมชื่อว่า Rollyyoky Gaming นะครับ เดี๋ยวจะเอา รูปแฟนเพจให้ดูนะครับ 1 2 ฟิงโอเคนะครับ เห็นแล้วนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ สำหรับคนที่ ไม่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ จะนำคอมเมนต์ของทุกคนนะครับ ไปปรับใช้กับคลิปต่อๆไปข้างหน้านะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย see you again นะครับ ช่วงนี้โควิดมาแรงก็ อยากให้ทุกคน ใส่ แมสทุกคนนะครับ แล้วก็ล้างมือทุกครั้ง หลังจากมาจากข้างนอก หรือว่าก่อนรับประทานอาหารนะครับ ขอบคุณ ทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับ ถ้ายังไงคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ คอมเมนต์มาเลยครับ description ข้างล่างเนี่ย สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย จุบุจุบุ